ชายคนนี้เขาได้นอนเล่นจ้อนเอ้ยนอนล่อนจ้อนอยู่คนเดียว ก่อนจะตื่นขึ้นมาพบกับเมืองที่ล่มสลาย และก็หน้ามืดไปเลยสองพ่อลูกคนนี้ก็เลยเข้ามาช่วย และก็พาไปอยู่บ้านเลย นี่มันจะเข้าข่ายครอบครองวัตถุโบราณแล้วนะ ถ้าไม่รีบไปรายงานแล้วก็ได้รับโทษหนักแน่ๆหุบปากไปเลยไอ้พวกขี้ขลาดจะไม่แจ้งอะไรทั้งนั้นแหละ จนกว่าเขาจะปรับตัวเข้ากับยุคสมัยนี้ได้นั่นแหละ แม้ทุกอย่างกำลังจะเป็นไปได้ด้วยดี แต่ก็มีไอเวรคนนี้เข้าไปรายงานกับพวกโอเวลจนได้ พระเอกก็เลยโดนจับตัวไป ในฐานะวัตถุโบราณ และสองพ่อลูกที่พบเจอเป็นคนแรก ก็โดนพาตัวไปเหมือนกัน ก่อนที่พวกมันจะแวะข้างทางกำจัดพวกมันซะสองพ่อลูกคนนี้น่ะ ถึงจะพาตัวไปมันก็ไร้ประโยชน์ แล้วมึงจะพาตัวมาเพื่อ ในระหว่างที่ทั้งสองกำลังจะโดนยิง เธอคนนี้ก็ได้เข้ามาช่วย พร้อมบอกกับพระเอกว่า ถ้าฉันช่วยให้รอดไปได้แล้วก็ทำตามคำขอฉันหนึ่งอย่างสิ หลังจากที่พระเอกตอบตกลง เธอคนนี้ก็ได้กระหน่ำอย่างเมามันส์และจัดการได้แบบ easy พร้อมปิดท้ายด้วย ปืนใหญ่นีโออาร์มสตรองไซโคนเจ็ตอาร์มสตรองไปหนึ่งเปรี้ยงภูเขาก็เฮี้ยนเลยคราวนี้ ถึงเวลาทำตามคำขอฉันแล้วนะ เพราะงั้นมาเป็นผัวฉันเถอะอนิเมะเรื่องนี้มีชื่อว่า ยามอัสดงกัลปาวสานดูได้ที่ Topic Anime Asia เลยฮะ